อ่ะมาต่อกันเลยนะครับที่บ้านของแฝดสามอย่างแทฮัน มินกุกนะครับแล้วก็มันเซวัยแปดขวบครับเมื่อล่าสุดเนี่ย Song Il Kook พระเอกคนดังผู้เป็นคุณพ่อของแฝดสามได้มีการโพสต์ภาพของสามหนุ่มน้อยนะครับพร้อมกับขึ้นกรอบคำพูดเป็นภาษาเกาหลีของใครของมันเลยซึ่งทางซงอิลกุกนะครับบอกว่าตัวอักษรในกรอบคำพูดที่เห็นกันนี้เนี่ย create ขึ้นมาจากลายมือของแทฮัน มินกุกแล้วก็มันเซของจริงเลยนะฮะและโพสต์นี้ครับมีขึ้นเพื่อฉลองวันภาษาเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ เก้า ตุลาคมของทุกปีเพื่อเป็นการเชิดชูพระเจ้าเซจงมหาราชแห่งราชวงศ์โชซอนผู้ประดิษฐ์อักษรเกาหลีฮันกึลขึ้นมาครับตามข่าวบอกว่านี่เป็นโครงการความร่วมมือของบริษัทออกแบบฟอนต์ตัวอักษรกับหน่วยงานด้านภาษาซึ่งในแต่ละปีเนี่ยจะมีคนดังมาร่วม create ฟอนต์ภาษาเกาหลีกันแบบไม่มีซ้ำเลยทีเดียวและรายได้หลังจากมีการจัดจำหน่ายฟอนต์ตัวอักษรเหล่านี้นะฮะจะนำเข้าหน่วยงานเพื่อเด็กที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินั่นเองครับ